สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยอดผู้ป่วยโควิด-19 ลาม 200 ประเทศทั่วโลกทะลุ 7.8 แสนตาย 3.7 หมื่นเมื่อเวลา 6 นาฬิกาวันที่ 31 มีนาคมเว็บไซต์รายงานสถานการณ์ไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 รายงานจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ทั่วโลกจำนวนกว่า 200 ประเทศที่ได้รับผลกระทบมียอดผู้ป่วยสะสม 782,029 รายเสียชีวิต 37,606 รายรักษาหาย 164,753 รายโดยสหรัฐอเมริกามียอดผู้ป่วยสะสมสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งจำนวน 161,580 รายเสียชีวิต 2,995 รายซึ่งนครนิวยอร์กเป็นเมืองที่มียอดผู้ป่วยสะสมมากที่สุดในประเทศจำนวน 66,497 รายอันดับที่ 2 อิตาลีมียอดผู้ป่วยสะสม 101,739 รายเสียชีวิตมากที่สุดในโลกจำนวน 11,591 รายอันดับที่ 3 สเปนมียอดผู้ป่วยสะสม 87,956 รายเสียชีวิต 7,716 รายพบว่าเพียงวันเดียวมียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 913 รายมากที่สุดในโลกอันดับที่ 4 ประเทศจีนมียอดผู้ป่วยสะสม 81,470 รายเสียชีวิต 3,304 รายอันดับที่ 5 เยอรมนีมียอดผู้ป่วยสะสม 66,885 รายเสียชีวิต 645 รายขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ